สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำมะม่วงโยเกิร์ตปั่นนะคะ แม่ค้าใช้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะหนึ่งลูกนะหนึ่งลูกนะ แต่ว่าลูกไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะคะ ปอกปอกเอาเปลือกออกแล้วก็เอาแกนออกข้างในนะคะ จะได้เนื้อมะม่วงอยู่ที่สองขีดครึ่งนะคะสองขีดครึ่งนะคะ โดยประมาณนะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้เราเทมะม่วงใส่โถปั่นได้เลยนะคะ น้ำเชื่อมมิตรผลนะคะ น้ำเชื่อมมิตรผลใส่ได้อยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ขึ้นอยู่กับความหวานของมะม่วง ถ้ามะม่วงแบบว่าเพิ่งเก็บมาจะออกเปรี้ยวนิดนึงเนาะ ให้เราใส่น้ำเชื่อมไปที่ ห้าสิบ มิลลิลิตร ได้เลยค่ะ แต่ถ้ามะม่วงที่เก็บมาสักสักพักแล้วงอมเริ่มงอมแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่งอมมากเงี้ย เราก็ใส่น้ำเชื่อมอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ได้เลยนะคะ อันนี้ถ้าแบบว่าวันไหนแบบ มะม่วงเจอมะม่วงแบบว่างอมงอมหวานหวานเงี้ยค่ะ แล้วก็ลดน้ำเชื่อมลงมาเหลือ สี่สิบ มิลลิลิตร ได้นะคะ น้ำเชื่อมปรับตามความหวานของมะม่วงนะคะ วันนี้แม่ค้าใส่น้ำเชื่อมอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิลิตร เนาะ สี่สิบห้า มิลลิลิตร มะม่วงเพิ่งมาใหม่ ยังไม่เหลืองดีสักเท่าไหร่ สี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ เทลงไปเลย โยเกิร์ตนะคะ แม่ค้าใช้เป็นของ Dutch Mill นะ original นะคะ ใครอยากทานเพื่อสุขภาพจะใช้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่ว่ารสชาติมันจะต่างกันนิดนึงเนาะ แม่ค้าว่าตัวนี้จะเข้มข้นกว่า อร่อยกว่านะคะ แม่ค้าจะใส่ลงไปในมะม่วงนะ สี่ช้อนชา สี่ช้อนชาพูนๆเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เกลือนะคะ เกลือใส่ปลายช้อนนะคะ นิดเดียวเนาะ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวเค็มเดี๋ยวไม่อร่อยนะคะ น้ำแข็งหลอดเล็กหนึ่งแก้วยี่สิบสองออนค่ะ หนึ่งแก้วยี่สิบสองออนนะคะ ใส่เพิ่มอีกนิดนึงค่ะ นิดเดียวค่ะ เห็นไหม ไม่ถึงครึ่งแก้วนะ แค่นิดเดียว ปรับเครื่องปั่นไปที่เบอร์แรงสุดนะคะ เวลาที่เราปรับเครื่องปั่นไปที่เบอร์แรงสุดคือหนึ่งละเอียดไวนะคะ แล้วก็เนื้อเขาจะ smooth ด้วยนะคะ ค่ะ ปั่นละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วเลยนะ เห็นไหมเนื้อเขาจะ smooth มากเลยนะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งแก้วกันก่อนนะคะ ตกแต่งแก้วด้วยโยเกิร์ตก่อนนะ นะคะ จะใส่โยเกิร์ตลงไปในก้นแก้วเนาะ ห้าช้อนชา สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ เกลี่ยเกลี่ยให้โยเกิร์ตติดตามขอบถ้วยนิดนึงนะ เพื่อความสวยงามนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเทมะม่วงที่ปั่นเสร็จลงในแก้วอีกทีนึงนะ เราจะทำทั้งหมดสองชั้นนะคะ เสร็จแล้วก็เอาโยเกิร์ตนะคะ แต่งขอบแก้วอีกทีนึงค่ะ ตัวนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะคะ ใครจะใช้เป็นโยเกิร์ตเป็นถ้วยเป็นเอ่อเป็นถ้วยของแมคโครก็ได้นะ หรือว่าใครจะหาใครหาไม่ได้ก็ใช้ของดัตมิลเหมือนแม่ค้าก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเทที่เหลือลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ มะม่วงโยเกิร์ตปั่นนะคะ